มาต่อหน่อยที่วอลเลย์บอลหญิง ซีวีลีก
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกนะครับที่เวียดนาม ก็โหเมื่อวานเจอของหนักเหมือนกันเจอเวียดนามนะครับ
ครับ
สุดท้ายเราก็ชนะเวียดนามได้ครับ ก็เล่นกันยาวเหยียดเลยนะครับเซตแรกไทยชนะ ยี่สิบห้า สิบแปด เซตสองเราแพ้เขา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า เซตสามเวียดนามชนะไทยนะครับนำไทย สองหนึ่ง เซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เซตสี่เรากลับมาได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แล้วเซตที่ห้าเฉือนไปนะครับ สิบห้า สิบสาม ไทยชนะเวียดนาม สามต่อสอง เซตนะครับ ก็คว้าแชมป์ซีวีลีกนะครับในสัปดาห์ที่หนึ่งไปครองได้ตามเป้า แต่ว่าเหนื่อยนะพี่โบเราเสียเวียดนามสองเซตอ่ะ
ครับ อืม ใช่ โดนนำสองต่อหนึ่งเซตด้วย
เออ
นะครับ ผมว่า โอ้โหนับวันเวียดนาม
โอ้โห เออ
อยู่ใกล้เคียงแล้วก็พร้อมที่จะ
อืม
ชนะเราได้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
นะครับ อย่างเซตที่ ห้า เองเนี่ย โอ้โห
อืมโอ้โห
เราก็ชนะแบบเฉียดฉิวนะ
ครับ
สิบห้าต่อสิบสาม นะครับ
ครับ
เหงียนที่บินเตรียนนะครับ หรือว่าคนไทยเรียกว่าตู้เย็นเนี่ย
อืม
สี่สิบเอ็ดแต้ม
โอ้โห
โอ้โห แต่แกก็โหดอ่ะ
โหดจัด
อืม เนี่ยครับ พี่แกก็โหดจริง
เออ
นะครับ อ่ะ <laughs> เชื่อว่าเดี๋ยวแฟนๆก็บอกว่าให้ไปตรวจเพศอีก
มาอีกแล้ว ยกเคสเดียวกับอีมันเทียลิฟอีกแล้วทำไมไม่ตรวจเพศอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
เออ อืม นะครับ แต่ถ้าเราชนะได้ก็ ก็ไม่เห็นน่ากลัวเลย วอลเลย์บอลเล่นกันตั้งหกคน
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
อืม เขาก็มีติด เมื่อ เมื่อวานดูอยู่เขาก็มีจังหวะพลาดเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อืม
นี่แหละก็ ว่ากันไปส่วนสัปดาห์ที่สองพี่โบก็ยังมีแข่งขันกันต่อมาจัดที่ไทยนะครับ
อ่า
ทีมข่าวเราไปด้วยนะ ครั้งนี้ที่โคราชนะครับชาติชัยฮอลล์
อ่า
เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ
ครับ
ก็ศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมครับ ไทยเจอฟิลิปปินส์นะ หนึ่งทุ่ม เสาร์ที่ สิบ สิงหาคมไทยเจออินโดนีเซีย หนึ่งทุ่มเช่นเดียวกัน แล้วก็ปิดท้ายอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมไทยเจอเวียดนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ก็ติดตามเชียร์แล้วกัน
ครับ
วอลเลย์บอล ผมเชื่อว่า เอ่อ ขอให้แบบผลงานสวยๆเลยนะ
ครับ
นะครับ สำหรับวอลเลย์บอลก็คือเราได้แชมป์มาทุกครั้งอะ แล้วเราก็ได้เป็นแชมป์ทุกสนามที่เรา
ใช่ ครับ
ลงเล่นด้วย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ